นี่แล้วก็อยากอย่างอยากอย่าง เนี่ยท่านเนี่ยพอดี คนบ่มีแถวอยาก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาสวนคือเก่าพี่น้อง พาพี่พาน้องมาสวนคือเก่านะครับ ก็มี อ่างานมีภารกิจอยู่สวนครับพี่น้องมื้อนี้ที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่ก็คือเสียงแมคโครเด้อพี่น้องเด้อ แมคโครมื้อนี้ จ้างแมคโครเพิ่นมาขุดร่องไม้พี่น้อง มาขุดร่องสวนไม้แล้วก็ เอ่อยกร่องสวนให้มันสูงขึ้นพี่น้องเพราะว่าบักพร้าวมันเริ่มออกหน่วยแล้วเริ่มต้นมันใหญ่แล้วเวลามีหน้าฝน อ่าน้ำน้ำท่วมน้ำอย่างนี้มันเฮ็ดให้พร้าวโคนได้เนาะเพราะสวนมันต่ำไปพี่น้องก็เลยต้อง อ่า เฮ็ดอีกรอบสองนะพี่น้องเนาะเฮ็ดรอบแรกก็บ่แล้วเพราะว่าสวนตำแหน่งนี่มันมันมันตำแหน่งต่ำกว่าสวนอื่นนะพี่น้องก็เลยต้องจ้างแมคโครเพิ่นมา ขุด จกตมขึ้นพี่น้องเนี่ยเห็นไปพี่น้อง
ครับพี่น้อง นี่ก็คือวิธีการ เฮ็ดสวน แบบ สมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีเครื่องทุ่นแรง เข้ามาซอยหลาย รูปแบบเนาะพี่น้อง แต่ว่า แบบที่ผมใช้นี่ก็คือ ใช้รถแมคโครเนาะพี่น้อง มา จกร่องบักพร้าวจกขี้ตมขึ้น เพื่อสิปรับสภาพร่อง ให้มันสูงขึ้น เวลาฝนตกหน้าฝนเนี่ย ก็สิเฮ็ดให้ น้ำบ่ท่วมร่องสวนพี่น้อง แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดให้บักพร้าว เฮาบ่ล้มบ่เซเวลา น้ำท่วมน้ำขัง บักพร้าวก็สิได้ ปุ๋ย ได้ความชุ่มชื้น อ่าก็สิงามเร็วเนาะพี่น้อง นี่คือ เทคนิคที่ ชาวสวน ยุคนี้ใช้กันเนาะพี่น้อง สำหรับผมก็คือเป็น นวัตกรรมที่ใหม่สำหรับผมเนาะพี่น้อง เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็บ่เคยเฮ็ดสวน บักพร้าวเนาะพี่น้อง แต่เห็นสวนข้างๆเพิ่นเฮ็ด เราก็ศึกษา สอบถาม ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เป็นหยังคือได้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้แล้วได้ประโยชน์หยังเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องหลังจากที่เรา ได้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ อ่า เบิ่งแมคโคร เฮ็ดงาน ได้สั่งได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นเฮ็ดตามใจที่เราชอบนะพี่น้อง อ่า สักระยะหนึ่งก็สิได้ บัดนี้ก็สิได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ เรา ออกมาสวนแต่เช้าแหน่มื้อนี้ บ่ทันกินข้าวกันพี่น้อง ก็ สิได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง อีกจักพักหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่รอกินข้าว ก็ เอาภาพบรรยากาศแบบ แมคโครจกร่องสวนพี่น้อง ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ล่ะพี่น้อง ก็เบิ่งไปนำกันพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เป็นภาพบรรยากาศที่เราบ่เคยเห็นเนาะ สำหรับคนบ้านเราอาจสิบ่เคยเห็นนะพี่น้อง แต่สำหรับ ชาวสวนที่แถวสมุทรสาครนี่เพิ่นก็คือสิเห็นจนชินตาละ แต่นี่เป็นภาพแปลกใหม่ที่ สำหรับชาวสวนมือใหม่นะพี่น้อง ก็เก็บภาพบรรยากาศ แปลกๆบรรยากาศที่ บ่เคยพ้อเคยเห็นมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยครับเทคนิคเพิ่นดีดี เพิ่นก็สิ เอาเหล็กนี่แหละพี่น้องเป็นสะพาน ตอนแรกก่อนสิเฮ็ดนี่ก็คือ ถามเพิ่นอยู่คือกันว่าเงิดคืออยู่ไอ้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเดินแนวใดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นร่องสวนเนาะบักพร้าว ก็ที่ร่องสวนก็ห่างนิดนึง บ่เข้าใจว่า เพิ่นสิเดินแนวใดพี่น้องเพิ่นสิเอาแมคโครมายืนจุดใดเนาะเพิ่นจั่งสิเฮ็ดร่องสวนให้เราได้ แต่พอมาเห็น วิธีการแล้วก็เทคนิคที่เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็ทึ่งเนาะ ก็ทึ่งว่าเพิ่นเออก็คิดได้เนาะ เขาเจ้าก็สิได้พลิกแพลงมาหาวิธีล่ะพี่น้องเพราะปกติแล้ว สวนมะพร้าวสมัยก่อนนี่เขาเจ้าก็สิใช้คน ขุดหรือว่าใช้แมคโครใหญ่ตั้งตั้งร่องแต่แรกที่บ่มีต้นมะพร้าว มันก็สิเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพอมีต้นมะพร้าวแล้วปุ๊บนี่ แมคโครเพิ่นก็หาอาชีพเพิ่น หาเฮ็ดจั่งใดสิมีงานมีการเนาะพี่น้องเพราะปกติแล้วแมคโครน้อยนี่ เพิ่นก็สิรับถมที่งานบ่ใหญ่หลายเนาะพี่น้อง ถมที่แล้วก็จกร่องจกคลองนิดๆหน่อยๆ ตามหน้างานที่มีนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ พลิกแพลง เพื่อสิเพิ่มโอกาสแล้วก็ หาโอกาสให้ งาน เจ้าของให้มากขึ้นพี่น้องก็เลยต้องหาเทคนิค คิดพลิกแพลงวิธีการที่ เดินร่องบักพร้าว ในขณะที่บักพร้าวมีต้นแล้วสวนสวนบักพร้าวเป็นต้นแล้วพี่น้องบ่ได้ชักร่องใหม่เนาะ ก็สิยากแหน่นิดนึงพี่น้อง แต่ด้วยความ อุตสาหะ ความพยายาม ของแมคโครเนาะ เพิ่นก็หาอาชีพเพิ่นหา หาเสริมเข้ามาจนได้พี่น้อง ต่อให้มีบักพร้าว ในร่องสวนแล้วก็สร้าง แต่เพิ่นก็พยาเพิ่นก็มีความสามารถ <laughs> เฮ็ดได้พี่น้องนี่ สุดยอดสุดยอด สุดยอดของความคิดพลิกแพลงของ อ่าคนเฮาเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะครับ ขอให้มี ความขยัน มีความตั้งใจที่สิสร้างอาชีพให้กับเจ้าของ ก็เฮ็ดได้พี่น้อง ขออย่างเดียวขอให้เรามีความมุ่งมั่นนะครับ ขยันอดทนสู้ หาโอกาสให้กับเจ้าของให้ได้ สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่เกินความสามารถของคนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นพี่น้องเห็นบ่ร่องงามงาม เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นตบหัวร่องท้ายร่องแต่งร่องให้เป็นร่องแบบกว้างขึ้นน้ำไหลสะดวก ร่องกะล็อกกะลึกกะลึกนะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ผมเห็นวิธีการเพิ่นแล้วก็โอ้ทึ่งในความคิด ทึ่งในเทคนิคที่เพิ่นคิดได้จั่งใด ว่าสิเอาแมคโครมาเดินอยู่เทิงร่องบักพร้าวแล้วก็แต่งร่องใหม่ ครับพี่น้อง นี่ก็คือกับข้าวกับน้ำเราเนาะ มื้อนี้ก็มีแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง ตัดอยู่ในสวนเรานี่ล่ะ ปลูกไว้หลายกอนะพี่น้อง ส่วนแม่ครัวก็หลายคน ซอยกันเฮ็ด ผู้หนึ่งตำบักหุ่ง ผู้หนึ่งแกงหน่อไม้นะ มาพี่น้องมานี่ กับข้าวก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาสิกินข้าวกันแล้วพี่น้องครับ มามาพี่น้องมา กับข้าวมีหยังแหน่นี่ แกงหน่อไม้ ย่างนมหมู แล้วก็ส้มปลา ยายอ๋อยน้องสาวนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาฝากจากอุทัยธานีเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแซ่บคัก เนี่ยเนี่ย ประตูกำลังจัดใส่ถ้วย กะลงมือกันได้พี่น้อง มามาครับมา อ่า มากินข้าวนำกันพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดเวียก มีเมียมานั่งกินข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ไปไสกะตุ่มกะโฮม มีหยังกะกินโฮมกัน นี่แหละพี่น้อง มีความกลมเกลียวรักใคร่สามัคคีของพี่ของน้อง เป็นวัฒนธรรมของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีหยังก็ซอยกันเฮ็ดปันกันกินเนาะพี่น้อง ก็ความอบอุ่นมันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวพี่น้องมีเนาะ มีหยังก็ แบ่งกันกิน นี่ล่ะพี่น้อง สังคมบ้านเฮาก็ยังยึดถือไว้ คือตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดมาล่ะพี่น้อง อยู่ไสก็มีพี่มีน้องก็ดีเนาะครับ ครับพี่น้อง นี่ส้มยายอ๋อยเพิ่นเฮ็ดมาแซ่บแซ่บ อันนี้ปิ้งเด้พี่น้อง ปิ้งมันสิออกแบบส้มนิดนึง คันปิ้งแล้วมันสิหอมเนาะพี่น้อง ส้มปลาเนี่ย โอ้ยสุดยอด กัดบักพริกสดใส่นี่ โอ้ย กินข้าวได้ดึงหูออกหมดแล้วพี่น้อง เป็นแท้เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮ็ดงานเมื่อยๆนี่กินแซ่บแท้ๆ ของมักนำ มีแต่แนวมักๆพี่น้อง โดยเฉพาะแกงหน่อไม้สดๆเนาะพี่น้อง ตัดจากกอมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง บ่ได้ค้างคืน หน่อไม้ก็อยู่สวนเจ้าของนี่ ไปสับมาแล้วก็ฝานแกงเลยพี่น้อง หน่อยะนางก็มี อยู่ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง คั้นแล้วก็แกงสดๆมันก็หวานเนาะพี่น้อง ก็กินไปเว้ากันไป สนทนากันไป ผู้ใดมีเรื่องเว้าเรื่องหยังก็คุยให้กันฟัง แบบกันเอง แบบพี่แบบน้องอีหลีพี่น้อง นี่คือครอบครัวเนาะ มีป้ามีลุงมีหลาน พร้อมหน้าครับพี่น้อง วันเสาร์อาทิตย์ก็นี่ล่ะกิจกรรมของครอบครัวพี่น้องที่ห่างบ้านมาไกลเนาะพี่น้อง มีโอกาสได้มาอยู่กรุงเทพไกลกันกะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็นัดกันไปกินข้าวป่าอยู่สวนพี่น้อง มีงานก็เฮ็ดซอยกัน บ่มีงานก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อาทิตย์ละเที่ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ คือพี่น้องเห็นนี่ละครับ กินแต่ละคนกินก็เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง กินไปเว้าไปหัวไป ชวนคุยกันไปกินไปนำ บ่ฟ้าวบ่ฟังดอกพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศสิแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง บ่ได้ปรุงแต่งหยังทั้งสิ้น มีหยังก็กินกัน โอ้ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ นี่ภาพมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนำว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ร่องงามแรงพี่น้อง ร่องสวนแฮงงามคัก แมคโครเพิ่นก็เฮ็ดดีดีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสุดยอดอีหลี <laughs> นี่แหละครับ วิถีชีวิตคนบ้านเฮาต่างถิ่นมากอะ มีโอกาสได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน โดยเฉพาะสวนบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยหน่อยความอยากเฮ็ดอยาก ได้อยากดี อยากให้พี่ให้น้องมีหม่องเพิงหม่องเซา ก็ ทุกข์ยากปานใดก็ได้ช่วยกัน เฮ็ด นี่พี่น้องบรรยากาศ มีหลายคนป้าน้อยก็มานำ
ครับพี่น้อง
หลานไผ่สองคนแล้วก็ป้าโต้
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ก็ ทีมงานเก่าแหละพี่น้อง